สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึงทางด้านแม่ของน้องชมพู่กันนะคะ โดยแม่น้องได้มีการไลฟ์สดในชื่อคลิปที่ว่า วันนี้ต้องไลฟ์สด แม่น้องชมพู่ได้นั่งข้างพ่ออนามัยแล้วได้มีการพูดถึงเรื่องราวต่างๆนานาในชีวิตของแม่น้องชมพู่ และได้มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่า น้าแต่กำลังมาช่วยทวงความยุติธรรมให้น้องแล้ว แม่น้องชมพู่คือสาวิตรีก็ได้พูดขึ้นว่า คือคนที่มีความหวังให้กับหนูก็คือตำรวจ และคนที่ทำคดี ผบ.ตร. ที่ท่านนั้นได้ทำคดีมาถึง 2 ปี ก็เลยได้รู้ว่าตำรวจเป็นคนที่ช่วยเราจริงๆ ช่วยในยามที่เราลำบาก แวบแรกที่เกิดเรื่อง ตอนที่ลูกหาย ก็ได้มีการแจ้งตำรวจก่อนเลย ใครจะด่าจะว่าตำรวจอะไรก็ช่าง สำหรับครอบครัวของน้องชมพู่ก็คือแวบแรกที่ลูกหายก็คือแจ้งตำรวจก่อนเลย และเรื่องของหมอธรรม ตอนนั้นไม่มีหนทางเลยที่จะตามหาแล้ว ก็เลยหาที่พึ่ง คือจุดธูป ซึ่งธูปนั้นก็หมดไปเยอะ ทั้งสองหมู่บ้านใช้ธูปเยอะมาก คือตอนนั้นแค่คิดว่าทำอย่างไรก็ได้ เพื่อให้ลูกเรานั้นได้กลับมา แม่น้องชมพู่ยังได้มีการพูดถึงตอนที่โดนด่าในตอนนั้น และระบายความอัดอั้นและความรู้สึกในตอนนั้นที่มีคนด่า โดยใครไม่เจอก็ไม่รู้หรอกว่า คนหลายล้านคนในประเทศไทยที่ส่งคำด่ามาลงที่เราคนเดียว
หาพี่พรพิมล ตอนนี้หนูกลับมารักน้าแตแล้ว เอา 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 บาดนี้ ตาย ความฮักถูกแบ่งไปหลายแล้วเด้ 2 สัปดาห์นี่แหม ใช้อะไรหน้าผ่องดีจัง ใส่ครีมการ์นิเย่ เนียบเนียบ สวัสดีค่ะ ฮะ เบียร์สักป๋องไหน ไหน ไหน เบียร์สักป๋อง เดี๋ยวพ่อก็พูดเก่ง คันเว้าเก่งมันนั่งใกล้กันบ่ได้แล้วมันขิวแหม มันเหม็น เหม็นเบียร์
ยังบ่ค่ำครับ ยังบ่ค่ำ ยังบ่มืด
ยังบ่ค่ำ สวัสดีค่ะพี่มังกรมังกรเมืองจันทร์นะคะ ฮะแม่ยกช่องให้แต่สวายผู้ใดสมกาเว้าแท้เนี่ย ตีสบอนี่พี่วีเทคสวัสดีค่ะคบหมายกช่องให้แต่ซะเฮ้ยมีแต่ FC แต่มาเว้ยเนาะ บ่แม่นเจ้าก็ไปเลยติ แสนดีชาแนลสวัสดีค่ะพี่แก้วสวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นกำลังใจให้นาแตก่อน พี่ช่างเบิร์ดสวัสดีค่ะพี่สุกมลสวัสดีค่ะช้างน้อย ฮะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงใส่ สิบ่ให้เขาทาย แม่ชมพู่พูดเก่ง เฮ้ยพี่พิมพ์พิชารักนาแตวจันแม่จันทาสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีครับ
ไหนไหนไหนแม่จันทาว่าไงบ่าวพงสวัสดีค่ะไอ้ พูดอ่ะพี่มุกก็ว่ามีแต่คนพูดถึงนาแตเราอดใจไม่ได้พิมพ์บ้างว่าสั่นเราก็รักนานะโอ้ย สิลงไล่เกิดย้อนนี่ล่ะแม่บ่ฮักแม่เลยแม่มีแต่คนบอกว่า ฮักแต่แม่ ถ้าแต่กลับกอกอีกก็ไม่รัก แม่สามาไล่สดอีหยังเนาะแม่จันท่าว่าหนูมาไล่สดเล่นนี่ค่ะไล่สดเล่นๆหนูบ่ค่อยได้ไล่สดเล่นกับมันเฮียมีดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูมาไล่สดเล่นๆกับมัน FC นี่แหละค่ะพี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ ฮะได้ยินบ่หูพี่สมจิตพี่กนกกรก็มาแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่หม่อมรักแม่ขอบคุณค่ะถามฟ้ากดไลค์ให้แล้วค่ะแม่ขอบคุณค่ะว้ายมื้อนี้แม่บัดย่ำขายผ้าลูกค้าเบิ่ง270แม่คิงนิ่งคิงนิ่งย่ำไล่สดเลยย่ำเว้นมา1,300โอ้ยอยากหาแนวมาขายได้แม่
กลางคืนมันหลายเลย
กลางคืนเพิ่นหูเลยว่าเฮาขายผ้า
หลายช่องกลางคืนหลายช่องขึ้นพร้อมกัน
ย่ำกลางคืนเพิ่นสิหูว่าเฮาขายผ้าเพิ่นก็เลยนอนไหมค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านนะใครที่แม่ไม่ได้ทักทายก็อย่าว่ากันเด้อพี่ปองเกียรติสวัสดีค่ะ ฮะไปดูเขาถ่ายหนังบ่ อันหนูถาบูมมามื้อแรงก่อนค่ะบูมสีมาอยู่ค่ะประมาณคำบูมสีมาอยู่หนูถายางน้ำกลบูมดอกหนูน่ะพี่กิติยาสวัสดีค่ะพี่ลักกี้สวัสดีค่ะ อีหลีขายของคนหน่อยแมน เนาะไล่สดก็ไล่สดเล่นกันคุยกันค่ะ อันนุ้งบ่ได้ทักทายผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เอ็นลูกโดดสวัสดีค่ะอ๋อพี่คันฮิตบอกว่าวันหยุดธรรมดาเนาะโอ้บ่ธรรมดาปานใด ไปเข้าแถวตอน
เติมแก๊ส
เติมแก๊สแม่ว่าแม่นรถไฟเอารถค่ะ
เกือบชั่วโมงอ่ะ
แตงโมพาลุยสวัสดีค่ะ กิกี้สวัสดีค่ะ โอ้ยอ่านเม่นบ่ทันมื้อนี้ FC ข่อยคือหลายแท้เอ้ย FC ผู้ใดวะ มีแต่ FC แต่เต็มอยู่นี่ แม่น FC นำกันแม่นบ่ค่ะ ใส่นี่ ฮะนาแต่กำลังมาช่วยทวงความยุติธรรมให้น้องมองใดเนาะบ้านนี้แม่ ควรผบ.ตร.หมดแล้วค่ะ ความหวังของหนูน่ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดคดีหนูรู้จักเพิ่นค่ะ
ครับ
บ่แม่นรู้จักก่อนหน้านี้หรอกค่ะเพิ่นเฮ็ดคดีมาเกือบ2 ปีก็เลย รู้ว่า ตำรวจน่ะ เป็นคนที่ซอยเฮายามทุกข์ยากอีหลีค่ะ แวบแรกที่คิดได้ตอนลูกเหี่ยก็คือแล่นไปแจ้งตำรวจค่ะ แล่นไปแจ้งตำรวจโลด ความคิดของคนเฮานะคะยามเดือดร้อน ผู้ใดสิด่าตำรวจว่าจั่งใดก็ช่างสำหรับครอบครัวชมพู่เด้อค่ะ แวบแรกที่ฮู้ว่าลูกเหี่ยกูต้องแจ้งตำรวจคิดได้ส่ำนี้ค่ะอีหลี คิดได้ส่ำนี้ว่าเฮาต้องแจ้งตำรวจเฮาต้องแล่นไปแจ้งตำรวจ ก่อนที่อิหยังทุกอย่างค่ะแต่ว่าเรื่องหมอทรงหมอธรรมอันนี้ก็ต้องขอบคุณชาวบ้านขอบคุณเพื่อนบ้านเพื่อนๆหลายๆคนเด้อค่ะที่แบบว่าคือเฮาบ่มีหนทางสิแบบว่าสิหาแล้วเนาะค่ะหมู่ทั้งหลายก็ เอาร่างทรงมารับโทรศัพท์แหน่ร่างทรงของพี่หามาผู้นี้ผู้นั้นผู้นั้นให้เฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดเบิดทุกอย่างค่ะเฮ็ดจนแบบว่า บ้านกกตูมที่มี2หมู่บ้านกกตูมนี่มีหมู่1กับหมู่14นะคะธูป2หมู่บ้านนี้ก็หมดนะคะนะขนาดหมู่บ้านใหญ่ๆจนต้องแบ่งเป็น2หมู่นะบ้านกกอกแล้วก็คือหมู่บ้าน 3-4 หมู่บ้านละแวกนี้ธูปหมดเลยค่ะเราต้องลงไปซื้อธูปที่อำเภอเต่างอยต้องไปถึง15 กิโล
ธูปกับเทียน
ธูปนี่ประมาณ2กระสอบปุ๋ยหมดแล้วค่ะบ่พอค่ะจุดแต่ธูปนี่แหม
แม่น
ผู้อื่นจุดก็บ่ได้ให้แต่พ่อกับแม่จุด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 ลูกก็ทำทุกวิธีทางค่ะที่แบบว่า เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ขอแต่ให้ลูกมาค่ะ ผู้ใดบ่เป็นหนูบ่ฮู้ดอกว่าจุดธูปน่ะมันส่ำใดแบบว่าด้วยความมัน ที่แบบว่า เพื่อนบ้านเห็นใจเฮา อุตส่าห์แบบหาทุกวิถีทางพวกผู้ชายก็หาในป่าพวกผู้หญิงก็เฮ็ดกับข้าวแล้วก็หาหมอดูร่างทรงอิหยังมามีต้มหัวหมูต้มไก่ต้มหยังเฮ็ดเบิดค่ะ ปั้นข้าวหวานจั่งซี้น่ะ ข้าวเบิดเป็นมวยเป็นหวดค่ะ
ปั้นงัวปั้นควายเนาะดินน้ำมันหมด ทั้งหลาย
ทุกคนก็ช่วยกันค่ะทุกคนก็ช่วยกัน นะ แปลกมากเห็นช่องสมสม Channel เม้นดีนะ จากปกติหนูจะไปเห็นที่ใน TikTok อะค่ะพี่ ใช่ไหม พี่เปลี่ยนแนวหรือเปล่า เนอะ หนูเห็นใน TikTok นะพี่สมสม Channel หนูเห็นพี่ไปลง TikTok บ้านโน้นบ่อยๆเอาคลิปบ้านโน้นลง TikTok บ่อยๆหนูเห็นค่ะหนูเห็นนะ แต่ว่าหนูเห็นพี่มาเม้นตั้งแต่เมื่อคืนเม้นพี่ก็โอเคนะแล้วตอนกลางวันพี่ก็มาเม้นอีกเลย หนูยอมรับว่าหนูเห็นพี่เม้นหลายอันแต่ว่าหนูยังไม่กล้าทักเลย มะม่วงส้มสวัสดีค่ะ หนุ่มเมืองเพชรบอกว่าแรกๆสงสารแม่มากใช่มันเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนจะกระอักเลือดจริงๆนะ ถ้าไม่มีแม่แหลมมาพูดช่วยเพื่อนๆมาพูดช่วยนะหนูคงแบบว่า คือจริงๆแล้วตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ระบายความอัดอั้นเลยนะนี่ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งที่ระบาย
ครับ
ถ้าให้ระบายนะ2 อาทิตย์ต่อกันไม่นอนทั้งวันทั้งคืนความรู้สึกมันเป็นยังไงนะ แม่แหลมคือคนที่ ปั้นข้าวหวานนี่ค่ะข้าวหวานลอยผ้าข้าวหวานยังแม่แหลมนี่แค่ปั้นข้าวหวานแล้วก็จนแบบว่า เอ้ยแหลมแม่แหลมแม่แหลมกกอกนะคะ เจ้าไปจุดธูปซอยข่อยในเอ้ยข่อยไปบ่ไหวแล้วจนแบบเดินไม่ไหวจุดธูปนะไม่ใช่ว่าให้จุดตรงไหนก็ได้นะต้องจุดกลางแดดต้องจุดตรงทางต้องทางสามแพร่งนะต้องกอไผ่นะ
ต้องไปโน้น 2 กิโล3
ต้องห้วยนะต้
กิโล4 กิโล
องร่องหินนะต้องต้นไม้ใหญ่นะวิ่งเอาถาดข้าวเอาถาดไก่เอาอะไรไปจุดอะสารพัด
ครับ
ใครทำก็ไม่ได้ต้องแม่เท่านั้นต้องพ่อเท่านั้นนะ มันเป็นอะไรที่ถ้าใครไม่เจอไม่รู้หรอกนะคะ
น้ำก็ไม่ได้กินเนาะ
น้ำไม่ได้กินเลยค่ะ นะ
3-4 วันน้ำไม่ได้กิน
สำหรับแม่นี่คือจนวันประมาณวันที่ 19 20นั่นแหละค่ะจนเอาศพลูกมาถึงได้กินข้าวนะได้กินข้าวคือได้กินข้าวนะคะนะ
น้ำแทบไม่ได้กินเลย
หมอแอวนะคะหมออนามัยดีมากนะคะสงสารแม้กระทั่งหมอเลยคือแบบว่าหมอเนี่ยต้องวิ่งตามตูดถือขวดน้ำเกลือแร่นะ เอาไล่ไล่ให้ไล่วิ่งไล่แล้วก็กินบ้างกินบ้างนะคะขวดลิตรนะขวดลิตรต้องกินให้ได้วันละขวดนะ หมอแอลก็จะชงเกลือแร่ให้นะคะชงเกลือแร่ให้ผสมใส่น้ำเปล่าให้ถือกินคือมันไม่ได้ถือหรอกมันไม่มีเวลาที่จะถือจะกินหรอกค่ะนะตอนนั้นทั้งจุดธูปแล้วก็ทั้งตำรวจที่แบบว่ามาสอบเรานะตำรวจก็ดีมากๆนะแบบว่ารู้ว่าเรายุ่งยุ่งอยู่นะคะเขาก็ไม่ได้เรียกเราไปที่โรงพักนะเขาก็มาสอบที่บ้านแล้วชาวบ้านอ่ะคือตำรวจจะนอกเครื่องแบบชาวบ้านเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเรากำลังคุยกับตำรวจก็เรียกมาจุดธูปเร็วคือแบบว่าหนูยังไม่ว่างเลยพี่ต้องจุดนะจะเจอบ่ายสองนะถ้าจุดตอนนี้เจอบ่ายสองถ้าจุดตอนนี้เจอตอนเที่ยงถ้าจุดตอนนี้คืนนี้จะเจออะไรพวกนี้คือก็ต้องรีบมาจุดแล้วก็รีบไปให้ปากคำตำรวจคือแบบว่ามันเป็นอะไรที่ ถ้าใครไม่เจอไม่รู้หรอกนะ